เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องพีโก้นะครับผมมาช่องช็อกโกแลตนะครับผมมาแล้ววันนี้แน่นอนนะครับผมเรามีอัปเดต Roblox Fisch นั่นเองนะครับซึ่งโลก2ก็ยังอยู่นะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับผมมานะปรากฏว่าผลโหวตออกมาแล้วแต่แอดมินก็ยังไม่ลบนะครับผมก็ไม่รู้ว่าแอดมินคิดยังไงนะครับแต่ก็ดีแล้วที่ไม่ลบนะโอเคมาณตอนที่พี่โก้เข้าไปเล่นในเซิร์ฟ test อยู่นะครับผมก็ได้ทำการคุยกับแอดมินด้วยโอ้โหแอดมินเนี่ยมาเยอะมากนะครับผมรอบนี้ในอัปเดตนี้คือมาคิดว่าครบเกือบทุกคนเลยนะครับระหว่างที่เซิร์ฟ test กำลังเล่นอยู่หรือว่าเปิดอยู่เนี่ยนะครับผมและได้ถามเรื่อง quest ด้วยตอนนั้นนะครับผมมานะว่ามี quest อะไรมาใหม่มีการทำ quest อะไรนะครับผมมานะหรือว่ามีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้างในรอบนี้มีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับเขาได้บอกมาสั้นๆว่ามี Blue Moon นะครับผมนะซึ่ง Blue Moon เนี่ยครับเขาก็ได้บอกด้วยว่าอยู่ที่ไหนนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูนะซึ่งแอดมินคนนี้ก็คือหนึ่งในแอดมินในหลายๆคนนะครับแล้วก็พวก creator เยอะมากเลยนะครับผมแต่พี่โก้ไม่ได้เป็น creator หรอกนะครับหรือว่าไม่ได้เป็น GM อะไรหรอกเดี๋ยวน้องๆอย่างงงอีกนะอ่ะเขาบอกว่าให้ไปทำที่ลัดโกลบเนี่ยครับผมแต่พี่โก้งงนะว่าเบ็ดใหม่ มีก็เยอะของก็เยอะแต่ทำไมไม่เอามาใส่ในอัปเดตเลยนะโอเคให้เรากลับมาที่โลกหนึ่งกันก่อนดีกว่านะครับผม เดี๋ยวจะเริ่มภารกิจกันเลยสำหรับ patch นี้นะครับแอดมินออกแบบมาเพื่อให้ทุกคนในโลกหนึ่งข้ามไปโลก2ได้ซึ่งไปทำภารกิจเหล่านี้นะครับผมมานะอันดับแรกให้ไปที่อ่าวลอตลิสคุยกับ NPC เมื่อกี้นะครับและมายังนะเกาะมูสวูด และตกปลาตัวนี้นะครับ EEL นะครับมีชื่อว่า EEL นะครับจากนั้นแล้วนะครับผมให้เราเอาปลาไหลตัวนี้นะครับเล็กๆตัวนี้ที่ตกได้นะครับผมไปทำการประเมินนะครับผมนะที่ประเมินปลานะครับเราก็จะเสร็จ quest นี้นะครับ โอเคครับไปทำการประเมินนะครับใครที่ข้ามไปยังโลก2ไม่ได้ดูคลิปนี้ไว้เลยนะครับเพราะว่าทำแล้วเนี่ยข้ามไปได้ชิวเลยนะครับเพราะว่า EXP ถึงแน่นอนโอเคจากนั้นกลับไปที่อ่าวลอตลิสนะครับคุยกับ NPC คนนี้เหมือนเดิมเอาปลาไหลไปให้เขาเนี่ยครับผมมานะจากนั้นนะครับเราก็จะได้ EXP เนี่ยขั้นที่1มานะครับแต่ว่ามันอาจจะแบบว่าดูน้อยสำหรับทุกคนก่อนนะครับแต่เดี๋ยวมาดูขั้นที่2รับรองเยอะแน่นอนนะครับรอบนี้แต่เราต้องทำไปตามขั้นของแต่ละโลกนะทำไปตามขั้นนะครับผมโอเค สำหรับขั้นที่2เนี่ยครับผมให้มาที่ แกลนลีฟนะครับและมาที่เรือโจรสลัดมาที่หัวหน้าโจรสลัดตรงนี้นะครับให้ทำการคุยกับโจรสลัดคนนี้เลยนะครับทำการคุยเลยเราคุยไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอเค คุยไปเรื่อยๆเลย หลังจากที่เราคุยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเขาก็จะให้ภารกิจเรามา1อย่างนะครับก็คือให้ไปทำการตกปลา1ตัวนะครับชื่อว่า Grand Reef Guardian นะครับผมซึ่งจะมีหน้าตาลักษณะประมาณนี้นี่พี่จ๋าถือเอาไว้นะครับประมาณนี้เลยนะโอเค ต่อไปนะครับให้เรากลับไปที่เกาะหนึ่งแล้วทำการประเมินปลาตัวนี้ให้ติดค่าสถานะ shiny นะครับ ให้ติด shiny เลยนะประเมินไปเรื่อยๆแนะนำนะครับให้เป็นคืนวัน shiny เมื่อได้เรียบร้อยแล้วเราก็เอามาส่งนะครับเอามาส่งเลยนะฮะ ก็เอามาส่งภารกิจที่ NPC ตัวเดิมที่ Grand Reef เลยนะครับ หลังจากส่งเสร็จเราจะได้ EXP 700,000 เลยนะโอ้โหโคตรตึงนะบอกเลยว่าไปได้แล้วนะครับโลก2นี่คือแบบชิวๆแล้วนะครับสำหรับใครที่แบบไปไม่ได้อะไรแบบเนี้ยปัญหาระหว่างโลก1โลก2ก็คือแอดมินจะไม่แก้โดยการลบนะครับสรุปคือแก้ด้วยการเพิ่ม EXP ให้โอ้โหคนที่ฟาร์มสมัยก่อนนี่ร้องไห้เลยนะต่อไปเป็น quest ขวดตรงนี้นะครับมาที่เกาะแรกเกาะมูสวูดนะครับ ก็กดที่ขวดรับไปได้เลยนะครับผมโอเค หลังจากนั้นนะครับผม ให้เราไปยังอ่าวรอสลิดเหมือนเดิมนะครับ เราเอาขวดไปใส่ที่ลังนะครับวิธีการหาลังก็คือให้ใช้ glider บินหาหรือว่าเดินหารอบๆเกาะก็ได้นะครับระวังตกลาวานะพี่โก้ตกตุยมาแล้วนะ โอเคครับก็เดี๋ยวจะใช้วิธีการใช้ glider ในการบินหาแล้วกันนะครับรู้สึกว่ากล่องจะอยู่กลางเกาะได้เลยมั้งนะเดี๋ยวบินไปเรื่อยๆนะครับใกล้ๆสระนะครับที่พี่โก้เจอโน่นไงโน่นไงเจอแล้วนะครับผมนี่อยู่บริเวณนี้นะครับ ก็เราทำการเก็บเลยนะครับ ก็สำหรับในโลกหนึ่งประมาณนี้นะ EXP ก็ครบพอที่จะไปโลก2ได้แล้วนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับก็ได้มาอีก 60,000 EXP แล้วก็ได้ของในการตกด้วยนะครับต่อไปสำหรับคนที่ EXP พอแล้วนะครับก็สามารถไปโลก2ได้ที่เกาะเทอราฟินด้านหลังนะครับก็ไปทำการปราบบอสในถ้ำก่อนนะใครที่ยังไม่ปราบบอสเข้าไปปราบเลยในถ้ำนะครับแต่ใครที่ปราบแล้วนะครับมาคุยกับ NPC คนนี้ได้เลยนะครับก็จะพาเราไปโลก2เรียบร้อยนะครับโอเคต่อไปนะครับผมก็จะเป็นภารกิจของโลก2อีกเพิ่ม EXP โลก2โดยเกาะแรกนะครับเรามาคุยกับ NPC หอยตัวนี้นะครับผมและเราต้องทำยังไงต่อเนี่ย ก็วิธีการง่ายๆนะครับสำหรับใครที่แบบมาโลก2เริ่มต้นอะไรแบบนี้แล้วนะครับก็เก็บหอยทั้งหมดรู้สึกถ้าจำไม่ผิด5สีด้วยกันนะครับ5สีด้วยกันก็มี pink red green yellow แล้วก็ blue อะไรเงี้ยนะครับผมอ่ะก็เก็บกันไปเลยนะครับก็รอเก็บสีที่แตกต่างกันนะครับ ของพี่โก้น่าจะครบแล้วแหละนะครับจากนั้นกลับไปคุยกับ NPC เพื่อคืนเปลือกหอยเราก็จะได้ EXP เริ่มต้นในการไปตกปลาหรือว่าซื้อปลาซื้อเบ็ดซื้อของอะไรแบบนี้ได้ในโลก2นะครับเริ่มเล่นที่โลก2ได้ต่อไป NPC ตัวนี้ก็อยู่ที่เกาะหนึ่งเลยเหมือนกันนะครับเทคนิคนิดนึงให้เราใช้เหยื่อขยะในการตกนะครับและเบ็ดที่ใช้นะครับ ก็คือเบ็ดที่ค่อนข้างจะมีความเร็วนะครับก็คือเขาจะให้เราตกปลาให้ได้ภายใน30วินาทีนะครับ พี่โก้จะใช้เบ็ดอันนี้แล้วกันนะครับสามารถซื้อได้ที่โลก2นะ โอเคเขาย้ายเราตกนะ ซึ่งเราต้องตกนะครับ ภายใน30วินาทีให้ได้นะครับผมถ้าได้เราก็ผ่าน quest นี้นะครับแต่ quest นี้ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้เมื่อมาโลก2ได้แล้วนะ2 quest นี้นะครับอ่ะของพี่โก้จะใช้อันนี้ในการเก็บเพราะว่าได้2ตัวแล้วนะครับแต่เบ็ดที่โลก1ความสามารถพิเศษจะใช้ไม่ได้กับตัวนี้นะจะใช้ไม่ได้กับ NPC ตัวนี้ต้องเบ็ดอันนี้เท่านั้นนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือเบ็ดของโลก2ตอนนี้สามารถเอาไปใช้ได้ที่โลก1แล้วนะครับแต่เบ็ดโลก1เนี่ย มาใช้ในโลก2ไม่ได้นะโอเค พี่โก้ก็พอที่จะได้ EXP พอที่จะไปซื้อเบ็ดต่างๆที่ต้องปลดล็อกตาม EXP ได้แล้วนะครับโอเคต่อไปภารกิจต่อไปนะครับมาที่พายชูนะครับตรงนี้นะครับก็จะมีหนุ่มหัวเห็ดอยู่1คนเนี้ยซึ่งหนุ่มหัวเห็ดนี้เราต้องไปส่งเขาอีกเกาะหนึ่งนะครับเกาะที่เราต้องไปส่งก็คือเกาะ ลัสโกฟนะครับหรือว่าเกาะทุ่งหญ้านั่นเองนะครับภารกิจคือเขาพลัดพรากกับแม่นะครับต้องพาเขาว่ายน้ำไปนะครับแต่จริงๆคือขี่เรือไปก็ได้เราไม่จำเป็นต้องว่ายน้ำไปนะครับผมพาข้ามน้ำไปโดยการขี่เรือหรือขี่เจ็ตสกีขี่อะไรก็ได้ เพื่อความรวดเร็วนะโอเคครับ ซึ่ง NPC คนนี้ก็จะตามเราด้วยนะตามเราไปไหนต่อไหนนะครับเป็นโหนแน่งด้วยแต่พอหลังจากเราออกเกมเขาหายไปเลยพี่ก็งงเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะโอเคพ่อหนุ่มหัวเห็ดคนนี้ครับนี่มาส่งที่ลัสโกฟนะครับหรือว่ามาส่งที่เกาะทุ่งหญ้า นะครับประมาณนี้เลย โอเค จากนั้นนะครับให้เราขึ้นไปที่กลางเกาะเลย ขึ้นไปเลยครับ ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆเลยฟึบจากนั้นใช้ glider บินไปก็ได้นะ แม่ของเขาก็จะหัวสีชมพูอย่างนี้นะครับผมนะ ได้เลยนะครับ มาถึงเป็นที่เรียบร้อยก็เสร็จภารกิจนะครับกด ที่ NPC ของแม่เขาอีกทีเพื่อรับ quest อีกทีหนึ่งนะครับซึ่ง quest อันนี้แม่เขาก็จะให้ตกปลาทั้งหมด5ตัวด้วยกันนะครับเราก็จะได้ EXP พร้อมกับของรางวัลพิเศษด้วยนะครับของแต่ละคนได้อะไรบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะโอเคตกทั้งหมดคือ5ตัวที่แตกต่างกันนะครับเป็นปลา5ตัวที่แตกต่างกันไม่ซ้ำกันนะครับ เห็นป่ะก็ได้ EXP เยอะอยู่นะโอเค ต่อไปนะครับผมตรงนี้ได้เจอกับแอดมินแล้วก็น้อง FC ด้วยก็ขอบคุณที่ติดตามพี่โก้นะครับผมมานะให้คุยกับนางเงือกตรงนี้แล้วมาตกคริสตัลนะครับก็น่าจะเป็น quest สุดท้ายแล้วนะครับที่เพิ่ม EXP ทั้งหมดไปมาระหว่างโลก2โลก1ได้แล้วเฮ้ยดีใจไหมทุกคนแอดมินไม่ลบโลก2แล้วโอเคต่อไปนะครับผมเป็นภารกิจ Blue Moon นะครับ Blue Moon เนี่ยก็เป็นการเพิ่ม EXP เหมือนกันนะครับและก็เป็นการเปิดที่ตกปลาใหม่ด้วยนะครับซึ่งอยู่กลางเกาะลัดโกฟอีกแล้วนะครับหรือว่าเกาะทุ่งหญ้าอีกแล้ว คราวนี้เนี่ยให้เรามายังหลังกระท่อมตรงกลางนะครับมันก็จะมีกระท่อมอยู่ข้างๆกับเมื่อกี้เลยนะครับที่เราทำภารกิจหนุ่มหัวเห็ด ก็ให้เราขึ้นไปตามรากไม้บริเวณนี้นะครับผมขึ้นไปครับจากนั้นเราลงมาบริเวณนี้มันจะมีปากถ้ำอยู่ซึ่งเป็นถ้ำใต้ดินแบบนี้อยู่อีกแล้วนะครับ ซึ่งปากถ้ำอันนี้ข้างๆมันจะมีโทเทมอยู่นะครับ ซึ่งโทเทมอันนี้ราคาอยู่ที่500,000 ES นะครับนี่เป็นโทเทมแบบนี้มีเงื่อนไขในการใช้นะครับต้องใช้ในตอนกลางคืนและก็บรรยากาศเป็นแบบเคลียร์นะครับและต้องเป็นฤดูหนาวเท่านั้นนะครับผมไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็ไม่สามารถเปิดได้นะครับถามว่า Blue Moon มีโอกาสเกิดเองไหมก็มีโอกาสนะครับเป็นอะไรที่บ้ามากเลยนะฮะซึ่งเราก็จะรีหาวันเนี่ยไม่ได้นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวพี่โก้ก็จะเช็คนะครับผมนี่ตามฤดูหนาวเราต้องรอตามนี้เลยก็คือ winter นั่นเองนะครับโอเคครับอ่ะหลังจากพี่โก้รอไปเป็นวันวันวันสองวันได้นะกว่าจะได้ลงคลิปนี้ก็ได้ทำการเปิดได้แล้วนะครับผมแต่เราต้องเปิดกลางคืนเงื่อนไขนะครับอ่ะพี่โก้ก็จะใช้โทเทมดวงอาทิตย์นะครับรีจนกว่าเราจะได้บรรยากาศเคลียร์ตอนกลางคืนนะครับแล้วก็เป็นฤดูหนาวนะครับผมซึ่งต้องเป็นไปตามนี้เป๊ะเลยนะดูมุมล่างขวาตามนี้เป๊ะเลยครับโอเคจากนั้นกดใช้โทเทม เราก็จะได้ Blue Moon นะครับสามารถเปิดประตู Blue Moon ลงไปด้านล่างได้แล้วนะครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถลงไปตกปลา limited ได้แล้วนะครับผมมาซึ่งบวกค่า EXP เนี่ยเยอะมากนะครับในนี้นะครับอ่ะแล้วถามว่าคนที่อยู่โลกหนึ่งสามารถทำได้ไหมสามารถทำได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าสถานที่ที่เราตกนะครับผมเราก็ต้องไปตก อีกสถานที่หนึ่งเดี๋ยวพี่โก้ก็จะพาไปเหมือนกันนะครับโอเคครับผมสำหรับโลกที่1เนี่ยให้เรามาที่เกาะหมวกหิมะนะครับเกาะหมวกหิมะตรงนี้เลยแล้วก็กระโดดขึ้นไปตามแท่นหิมะแท่นหินตามที่พี่โก้บอกเลยนะครับแล้วก็มาบริเวณนี้นี่มันก็จะมีประตูอยู่เหมือนกันเรารอให้เกิดบรรยากาศบูมูลก็ลงไปตกได้เหมือนกันนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับหากใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่โก้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม